สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำวิธีการหาค่าระยะห่างระหว่าง 2 จุดนะคะ ของโปรแกรม MLM ค่ะ โดยกล้องที่เรานำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station DADI DTM 152M ตัวนี้ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกในการเข้าโปรแกรม MLM นะคะ ให้เราเข้าไปที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นกดที่ F4 นะคะ เพื่อเปลี่ยนเพจไปหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วเข้า F1 คำว่าโปรแกรมค่ะ เลือก F2 นะคะ MLM ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะ จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือรูปแบบที่ 1 ค่ะ เป็นการหาระยะช่วงสั้นแล้วก็ช่วงยาวคือจากจุด A ไปจุด B แล้วจากจุด A ไปจุด C ค่ะ ส่วนรูปแบบที่ 2 นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนจุดอ้างอิงค่ะ ก็คือจากจุด A ไปจุด B แล้วจากจุด B ไปจุด C ค่ะ เราจะมาลองเข้าขั้นตอนแรกกันก่อนนะคะ เข้าไปที่ F1 ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราเล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าปริซึมจุดแรกของเราค่ะ หรือว่าจุด A นะคะ เสร็จแล้วกดมีที่ F1 เพื่อทำการยิงค่ะ กด Stop ที่ F1 นะคะ ตรงนี้ค่ะค่า HD นะคะ จะเป็นระยะทางระหว่างจุดตั้งกล้องไปยังหน้าเป้าปริซึมก่อนค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้กดเซตที่ F4 ค่ะ เพื่อไปจุดที่ 2 นะคะ ต่อมาจุดที่ 2 นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าค่ะ จากนั้นกดที่ F1 เพื่อยิงนะคะ กด Stop ที่ F1 ค่ะ แล้วกดเซตที่ F4 ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B นะคะ จะอยู่ที่ 0.566 เมตรค่ะ เราจะดูที่ค่า DHD นะคะ จะเป็นค่าระยะทางค่ะ ต่อไปเป็นจุดที่ 3 นะคะ ให้เรากด HD ที่ F3 ค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าปริซึมจุดที่ 3 หรือว่าจุด C ของเรานะคะ แล้วกดที่ F1 เพื่อยิงเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยกด Stop ค่ะ แล้วกดเซตที่ F4 ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่าระหว่างจุด A ไปจุด C หรือว่าจุดที่ 1 ไปจุดที่ 3 นะคะ จะอยู่ที่ 1.137 เมตรค่ะ หากเราต้องการที่จะวัดค่าระยะทางต่อไปนะคะ ให้กด HD ที่ F3 ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาลองทำแบบที่ 2 กันค่ะ ออกที่ ESC นะคะ กดที่ F2 เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าจุดแรกของเราค่ะ กด F1 เพื่อทำการยิงค่ะ เสร็จแล้วกด Stop ค่ะ แล้วก็กดเซตนะคะ เพื่อที่จะไปจุดที่ 2 ค่ะ จุดที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ ให้เล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าค่ะ แล้วกด F1 เพื่อทำการยิงนะคะ กดเซตที่ F4 เลยค่ะ ตรงนี้นะคะค่า DHD ค่าระยะจากจุดที่ 1 ไปจุดที่ 2 นะคะ จะอยู่ที่ 0.581 เมตรค่ะ แล้วกดที่ HDF3 นะคะ ต่อมาเราจะมายิงจุดที่ 3 กันค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราเล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าจุด C หรือว่าจุดที่ 3 ของเราค่ะ เสร็จแล้วก็กดที่ F1 นะคะคำสั่งมีดค่ะ กด Stop ที่ F1 ค่ะ แล้วกด Set ที่ F4 ค่ะ ค่ะแล้วค่าจากจุด B ไปจุด C หรือว่าจุดที่ 2 ไปจุดที่ 3 นะคะ จะอยู่ที่ 0.597 เมตรค่ะ รูปแบบที่ 2 ตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนจุดอ้างอิงค่ะ จากจุดที่ 1 เป็นจุดที่ 2 ค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านได้ที่กล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวรูรังสิตนครนายกคลอง 2 ค่ะ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-102-6854 ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ @RSI99 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ